อันนี้ก็สวัสดีค่ะครบช่อง ดีจังพอใจแฟมิลี่นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวขนม ญี่ปุ่นกันนะคะ
โอ
จาก
้
ที่ก่อนเรารีวิวขนมเกาหลีนะคะวันนี้ก็เลยมารีวิวขนมญี่ปุ่นนะคะนี่ก็ เท่าที่ ค้นหามาได้นะคะที่จริงช็อกโกแลตด้วยแต่กินไปแล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ
ไหน
แฟนต้าทุกคนก็ไปดูกันที่ฮอตนะคะ แต่นี้จะรีวิวละเอียดขึ้นนะคะ ก็อ่านไม่ออกเลยนะคะทุกคน
ไหนดูสิลูก อ่านไม่ออกค่ะแต่รู้ว่าเป็นแฟนต้าองุ่น แบบขนาดเล็กกระทัดรัด นะ
โอเคเรามารีวิวกันไหนก่อนนี้คะ ยาวยิงยาวปักกะเป่ายิ่งฉุบ เครีวิวเป็น
อ่า
อะไรก็ไม่รู้นะคะ มัสเมโร่นะคะ
ไหนหน้าตาเป็นไงคะส่งให้ดูสิ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่นี่นี่
เป็นอันนี้คือใครอะมารุโกะไหม
ใช่ค่ะมาริโกะ
เป็นตัวการ์ตูนมารุโกะ นะคะ
ใช่แล้ว
เป็นอะไรคะลูกมัสเมลโล่เหรอ
มัสเมโร่ค่ะอันนี้ไส้แตกนะคะ
<laughs>
แล้วก็เลยจะมากินอันนี้แทนนะคะ
เดี๋ยวดูสิพอใจมาถ่ายด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องพอใจ เอ๊
ใครอยากมานั่งกับเจ๊ อ่ะ นะคะมากินกันเลยนะคะโอ้เมื่อกี้ชิมซอสไปนิดนึงนะคะคือแบบ
ค่ะ เป็นไงอ่ะ
สตรอเบอรี่หนักมากเลยค่ะ
เหรอ
มาชิมบ้าง
อ่ะพอใจลองชิมบ้างให้น้องพอใจชิมบ้างสิลูก ไง เป็นไงใจ อร่อยไหมคะ อร่อยพี่จาเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
หวานไหมลูกไหนป้าลองชิมดิ นี่ก็จะเป็นแบบ ลูกก็ค่อนข้างใหญ่โอ้นิ่มมากนิ่มมาก อืม หอมนะนุ่มไม่เหนียวอ่ะ นุ่มหอม เนี่ยพอใจกินด้วยพอใจ
อร่อย
อร่อยนะด้วย อ่ะโอเคผ่าน ก็เป็นขนมมัสเมลโล่ของ
มารุโกะ
ญี่ปุ่น เป็นภาพการ์ตูนมารุโกะ เนาะ
ทำไมล่ะ
นี่นะหน้าตาเป็นประมาณนี้ โอเค อันนี้คุณป้าเล็กเอามาฝากจากญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
ทำขยางยิงยาวปากกาเปล่ายิงฉุบ
ปึ๊บ อันนี้คือ
คาบี้อะค่ะ
เป็นขนมยี่ห้อคาวบี้ เนาะคล้ายๆจะเป็นเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
มันฝรั่งหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องลองแกะดู
ใช่ค่ะแต่เหมือนจะเห็นผักอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ
ไหน อ๋อโอเคเดี๋ยวลองแกะดู นะคะ นี่
เป็นผักแบบ
ข้างในเป็นอะไรเอ่ยไหนสิแกะมาแล้วข้างในจะเป็น
สุขภาพแข็งแรงดีนะคะไม่ผัก
อ๋อเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันฝรั่ง เนาะอัดแท่ง
ผัก
เนาะเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่า รสชาติจะเป็นยังไง เป็นไงบ้างคะ ลองกินแล้วเป็นไงบ้าง อ๋อกรอบดี ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> อร่อยตาเล่พอใจลองยังอ่ะพอใจลองสิ
อุ้ย
กินไหมไม่เอาอ่ะอันนี้เดี๋ยวป๊าลองดู นี่นะฮะก็เหมือนจะแบบว่า
กินเพลินๆได้เลยนะคะ
มีแบบเหมือนโรย ผัก นิดหน่อย ลองกินดู ให้เพื่อนๆฟังเสียงก็กรอบมาก
ไม่ชอบกินนี้
น่ากินเหรอ
หนูเอาไว้
กินแล้วเพลินมากเลยค่ะ
คล้ายๆ เหมือนเป็นมันฝรั่งนะ
ไม่อย่าเพิ่ง
มันฝรั่งทอดนะ ก็อร่อย
เหมือนเล
ทะเล
สีเหลืองนะคะ
ก็เค็มๆหน่อย กินเพลินๆอร่อยดี นะครับก็ ชื่อดำรุเป็นของคาวบี้นะครับ
แนะนำเลยนะคะทุกคน
เป็นนี่แบบนี้
perfect มาก
ถ้วยเล็กๆกินง่าย
ไอ้นี่เลยค่ะพี่
เป็นของคาวบี้นะครับ โอเคอ่ะ ต่อไปครับ
สองอย่างสุดท้ายค่ะ
ชิ้นที่ 3
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงเชิบของโปรด
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นขนมอบกรอบ
อ๋อพอใจก็ชอบเหรอคะอันนี้ อร่อยไหมเดี๋ยวแบ่งครึ่งอ่ะเดี๋ยวแกะก่อน แกะแล้วแบ่งครึ่ง
อันตรายนะคะหนูไม่ให้แกะเลยนะ
แกะก่อนแกะก่อน เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ข้าวโพดอบกรอบนะคะ
ข้าวโพดอบกรอบอ๋อ
ข้าวโพดอบกรอบ
นะกัดคนละคำกันกับน้องสิ
โอ้ย
อ้าวฟึบ อ่ะพอใจลองกัดดูซิอร่อยไหม
เอานี้อ่ะ
ไม่เอาเหรอ เดี๋ยวป๊าป๊าจะทำให้ดูนะคะ นี่ก็หน้าตาประมาณนี้ นี่
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
แต่บ้านคนนี้สิ
ฮะ <laughs> ปุ๊บ อร่อยไหมคะ โอ้โห ก็อร่อยไปอีกหนึ่งอย่างไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันนะครับภาษาญี่ปุ่นเยอะมาก
คุณพ่ออดกินนะคะ
อ่ะสุดท้ายค่ะ
แฟนต้าค่ะ
ฮะ
หมดแล้ว
แฟนต้าค่ะ
แฟนต้า
เองไหมเนี่ย
วันนี้นะคะ ขนมก็อร่อยมากๆเลยนะคะ คือแบบทุกอย่างอร่อยเลยนะคะ เฉพาะอันนี้กับอันนี้นะคะคือแบบ อร่อยมาก อันนี้คือแบบเหมือนเลนเลยนะคะ
นี่
อร่อยกว่าคาร์บี้ธรรมดาอีกนะคะเนี่ย
นี่ด้วยแฟนต้า นี่ใช่ แล้วก็อ่ะแมชเมลโล่เนาะ
มารุโก
ก็มีโอกาสไปหาซื้อกันดู ที่บ้านเราก็จะมีแถวสุขุมวิทไม่รู้ว่าดองกี้อาจจะมีขายหรือเปล่า เนาะโอเค นั้นก็วันนี้เป็นไงคะที่จัง
ก็คือแบบ ขนมอร่อยมากๆเลยค่ะอย่างที่บอกแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย